แล้วก็กราบสวัสดีผมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับ Nueng InDy กันอีกแล้วผมนะก็ในสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะเป็นการสุ่มกาชานะครับผม น้องๆหลายคนนะผมขอกันมาเยอะเลยนะผมว่าทำไมพี่หนึ่งไม่สุ่มกาชานะครับผมหาชุดให้กับตัวพจน์ของผมนะครับก็วันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผมไปที่ร้านค้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปที่ในส่วนของตัวร้านค้านะผมตัวช็อปของเกม Iruna Online นะครับของเซิร์ฟไทยนะครับ นี่นะครับผม คร่าวๆนะครับผม ผมไม่รู้ว่าจะ ที่ผมเล็งไว้นะครับเนี่ยเดี๋ยวนะผมดูก่อน มีชุดไหนฮะที่อยากให้ผม ใส่นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมไหนผมขอดูตัวนี้หน่อยดิ ชุดไหนดี นี่นะครับผม นะผมมี กาชาปองนะผมที่สุ่มฟรีอยู่2ใบนะครับผมแล้วก็ผมเติมไปอีก 2,800 บาทนะครับ2,800 เหรียญนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูนะครับ ชุดนี้ไม่เท่าไหร่ว่ะผมว่า ชุดนี้ดี Summoner ไหม เท่ไหม เท่อยู่นะ เท่ไหมฮะ เดี๋ยวผมขอดูอีกชุดหนึ่งก่อน ตุ๊กตาแฟนซีนี่ผมชอบชุดนี้อะทุกคน ผมชอบชุดนี้ว่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันดูนะครับผมดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับใน 2,800 เหรียญนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันดูก่อนนะครับ สุ่มครั้งแรกครับ ไปเลยครับผม ไป สุ่มทีละ100เลยไหมหรือว่าสุ่มทีละ10เลย ไหนผมขอลอง10เลยนะฮะ มันต้องได้สักชุดเหรอวะฮะ โอ้โหไม่ได้เลยวะเฮ้ยทุกคน ไปแล้วนะ ผมต้องลองดูอะ สุ่มทีละหนึ่ง ผมอยากได้ชุดว่ะ ไม่ได้เลยเลยนะฮะชุดผมไม่ได้เลยนะผม <laughs> เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูในเกมนะฮะว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง พรีวิวหน่อย เอามาสักอันหนึ่งอันแล้วกันใช้ไป ต่อไป อันนี้เราดูแล้วเนาะ กดกลับ พรีวิว อันนี้ไม่เท่ว่ะ เฮ้ยเอานี้มาดีกว่า ตุ๊กตาตุ๊กตา มันผีเสื้อระบำ ตุ๊กตาดีกว่านะทุกคนเนาะใส่ใช้ไปครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะเมื่อกี้ ทรงผมเหรอ ผมว่ายังไม่เปลี่ยนดีกว่าทรงผม เย็ดโอ้ผมได้ชุดแล้วเนี่ย ใส่ชุดนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> อันนี้เครื่องอะไรเอ่ย เฮ้ยผมได้ชุดนี้เหรอ ใส่ก่อนแล้วกันนะใช้ไป ไหนขอลองหน่อยสิ ผมจะลองแต่งตัวดูนะครับ ไหนนะอยู่นี่ ผมล็อกก่อนแล้วกันล็อกไว้ ล็อกไว้ โอเคมาดูกันครับผม กาชาชุดแรกของผมนะฮะนี่ไงโคตรหล่อเลย ใส่ไป ตุ๊กตาดีกว่าเนาะ นี่ไง โคตรเท่เลยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมถือว่าประสบความสำเร็จไหมฮะแบบนี้ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จแล้วกันนะผมอยากให้ผมสุ่มกาชาตัวไหนนะผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะเดี๋ยวผมเติมเลยจะมาสุ่มกันเล่นๆกันนะครับผมดูนะฮะว่าจะได้หรือเปล่าหรือว่าจะเกลือนะผมก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะผมอยากให้ผมสุ่มตัวไหนยังไงนะครับผมอยากให้พี่หนึ่งสุ่มตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะผมหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็วันนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับวันนี้ครับผมNueng InDy นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย